บอร์ด driver ขับ Moter นะครับ บี ที เอส เจ็ดเก้าหกศูนย์ ตัวเนี้ย เป็นบอร์ดที่มีความนิยมพอสมควร แล้วก็ นำมาใช้อย่างแพร่หลายนะครับ ผมเองก็มีความคิดว่าตัวบอร์ดตัวนี้เอามาใช้กับขับกระแสได้สูงๆ ก็ คิดว่านำมาใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็ก็เลยอยากจะมาบอกวิธีแนะแนวในการทำให้บอร์ดตัวนี้มีความทนทาน ขึ้น ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการใช้งานตัวนี้ หรือวงจรใช้งานตัวนี้ สามารถที่จะเอามา control เรื่องของความเร็ว ของ Moter ได้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ วิธีการต่อ ในการใช้ของเจ้าตัวขับ Moter ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการต่อแบบทั่วๆไป แต่ว่าในหัวข้องานงานนี้นะครับ ผมจะมาเน้นในเรื่องของการต่อวงจรที่เอามา control โดยสัญญาณพันนะครับ ขาต่อของบอร์ด ตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีจุด ด้วยกันอยู่ แปด จุดนะครับ วีมีจุด วี ซี ซี จุด ground แล้วก็ อาร์ ไอ เอส แอล ไอ เอส อาร์ อี เอ็น แอล อี เอ็น แล้วก็ อาร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ แอล พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเนี้ย เราก็มาลองดูวิธีการต่อ พื้นฐานก่อนนะครับ เราจะนำ วี ซี ซี ตัวนี้นะครับ มาต่อช็อตกับ อาร์ อี เอ็น แล้วก็ แอล อี เอ็น ต่อช็อตกันเลยนะครับ เอามาต่อช็อตกันเลย แล้วก็ ขาตัวนี้นะครับ ขาที่ แปด นี้เราก็เอามาต่อขาลงกาว ส่วน อาร์ ไอ เอส กับ แอล ไอ เอส นั้นเราปล่อยสภาวะปล่อยขาลอยไว้คือสภาวะของการ don't care นะครับ ส่วน จุดที่เราเอาไปต่อกับที่บอร์ดนะครับ ก็คือ อาร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ แอล พี ดับเบิลยู เอ็ม นั้นเราก็เอาไปต่อที่บอร์ด ซึ่งตัวเนี้ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่ง เราต่อแค่สองสายนะครับ ก็สามารถที่จะ control ความเร็ว Moter ได้นะครับ วิธีการต่อนะครับ เราจะมาดูนะครับ ก็คือ กรณีที่เราปล่อยสัญญาณนะครับ เราจะให้สัญญาณที่ อาร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็น High แล้วก็ แอล พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็น Low นะครับ ตัวนี้จะหมุนไปทางหนึ่งนะครับ ในจังหวะที่เราปล่อย High เนี่ย ถ้าเรากำหนดไว้ที่ สองห้าห้าเนี่ยหมายความว่าจะมีแรงไฟเต็มที่นะครับ จำนวนพันที่ออกก็จะหมุนได้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดเรากำหนด ที่ High เนี่ยคือ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยประมาณสักสามสิบ หรือ ห้าสิบเนี่ย Moter จะหมุนช้าลงนะครับในความหมายที่นี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกำหนดตัวนี้ได้นะครับที่ อาร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็จะหมุนทางหนึ่ง ในจังหวะที่เป็น High เหมือนกัน ถ้าเรากำหนด High ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ใส่ลงไปก็จะหมุนอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าเป็น low low เนี่ยลักษณะนี้ก็หมายถึงว่ามอเตอร์จะหยุดหมุน แต่ถ้าเป็น High High เนี่ยลักษณะของ Moter จะเป็นการเบรกนะครับ คราวนี้ ที่เราจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือจะบอร์ดตัวนี้บอร์ดขับ Moter ไดตัวนี้จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความร้อนนะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมมัน ราคาก็ไม่แพงมากนักแต่ว่าเกิดความร้อนมากผมก็เลยลองแกะดูนะครับก็จะพบอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวบอร์ดตัวเนี้ยเขาจะมีวัสดุ เคลือบบางๆเอาไว้นะครับ วัสดุเคลือบบางๆก็แล้วก็เอาแผ่นผมก็เลยตัดสินใจว่าลองเอา แผ่น ไปก้าของทรานซิสเตอร์มาวางดูอ้าวก็พอดีวางพอดีเลยปิดจุดได้พอดีเลยหลังจากนั้นไปผมก็มาเพิ่ม แผ่นระบายความร้อนให้ใหญ่ขึ้นก็สามารถทำให้ Moter ไดตัวนี้มีกำลังขัดไปมากขึ้นครับ ครับต่อมา จะไปดูเรื่องของการต่อเจ้าบอร์ดขับ Moter ตัวนี้นะครับที่เราจะเอามาต่อใช้งานนะครับวิธีการใช้งานก็คือ เราจะต่อขา ของ อาร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับตัวที่หนึ่งเราจะต่อเข้าที่ขาสาม แล้วก็ แอล พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวที่หนึ่งจะต่อ ขาห้านะครับแล้วก็ขาขาเก้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนขา เจ้า อาร์ อี เอ็น แล้วก็ แอล อี เอ็น ตัวเนี้ยนะครับเราก็ต่อช็อตกับ วี ซี ซี แรงจ่ายเลยนะครับต่อช็อตกันเลยนะครับแล้วก็ต่อกาว ลักษณะตัวนี้บอร์ดตัวนี้จะ บอร์ดหนึ่งบอร์ด จะขับ Moter ได้หนึ่งตัวนะครับ คราวนี้ตัวที่จะมา control ตัวนี้ผมใช้ ตัวบลูทูธนะครับ เอช สี่ศูนย์ห้า วิธีการต่อก็คือตามนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็คือเวลาเราต่อ Moter ระหว่าง Moter ก็คือ แรงจ่ายไฟนะครับเดี๋ยวเราก็ต่อขับ Moter ลักษณะของวงจรโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบ ตามวงจรเลยนะครับ ต่อมาสิ่งที่พบเจอก็คือตัวบอร์ดตัวนี้จะมีปัญหาในเรื่องของการต่อ พอร์ต วี ซี ซี กับพอร์ตกาวนะครับสายกาวนะครับผมก็เอา สายนะครับมาต่อช็อตกันเลยลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่จุดต่อของแหล่งจ่ายให้กับ Moter นั้น ผมก็จะต่อพ่วง เพื่อจะเอามาพ่วงกับ Moter แล้วก็แหล่งจ่ายอีกหนึ่งชุดนะครับ ลักษณะของวงจรจะเป็นแบบนี้ก็คือเวลาเราต่อ motor supply นะครับ เราก็จะต่อ แหล่งจ่ายไฟไปที่ Moter แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะต่อ ขับกับเอาไว้จ่ายแหล่งจ่ายชุดหนึ่งนะครับ ส่วนขานี้ส่วนไฟนี้จะเป็นสายที่เอาไว้ต่อกับจุดของ เจ้า อาร์ อี เอ็น แล้วก็ แอล อี เอ็น นะครับเพื่อจะมาต่อช็อตกับ วี ซี ซี นะครับก็ต่อช็อตกันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาเสียบสังเกตดูนะครับ จุดตรงนี้เราก็จะต่อช็อตกันนะครับ อีกขาด้านหนึ่งนะครับก็เอามาต่อเห็นไหมครับลักษณะของ อาร์ อี เอ็น และ แอล อี เอ็น ก็ต่อช็อต กับ วี ซี ซี แล้วก็ ไปต่อ วี ซี ซี เลยนะครับ จะเป็นลักษณะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือสีดำนี่ผมจะไปต่อกราวนะครับ สังเกตดูนะครับก็จะเป็นตามวงจรแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อไปจุดของที่เราจะไปต่อจำกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับพวกสัญญาณพันต่างๆครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้ได้เลยนะครับในกรณีของ Moter ตัวที่หนึ่งและ Moter ตัวที่สองนะครับ อันนี้การประกอบวงจรตัวเนี้ยนะครับนอกจากที่เราจะใช้สายแล้วเนี่ยเวลามาต่อเนี่ยเราก็ต้องต่อเพิ่มพ่วงกับ บลูทูธด้วยนะครับผมก็จะมาต่อพ่วงกับบลูทูธสัญญาณบลูทูธด้วยนะครับ ลักษณะของวงจรทั่วๆไปการต่อกราวเราต้องเช็คดูให้ดีครับว่า เราต่อกราวเรียบร้อยไหมนะครับเราเช็คเพราะสายจะมีความยุ่งเหยิงสักนิดนึงควรจะมีการเก็บสายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ครับต่อมาจะเป็นการเขียนโปรแกรมแอป บนมือถือนะครับซึ่งผม ได้ทำ เป็นชุดการสอนไว้อีกชุดหนึ่งต่างหากนะครับไอ้ตัวนี้ เป็นแอป Inventor นะครับที่เอาไว้ใช้สอนให้กับนักศึกษาที่มีความสนใจนะครับ ตัวนี้จะถูกเขียนโปรแกรมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำเป็นชุดสื่ออีกชุดหนึ่งต่างหากนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็จะมาทำรูปแบบต่างๆตามนี้นะครับผมก็จะขอสรุปแบบง่ายๆนะครับ กรณีของการวางแอปตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ สังเกตชุดแรกนะครับจะชุดแรกตัวเนี้ยจะกำหนดเป็นการอ่านค่าบลูทูธที่เรา บนมือถือนะครับหรือเพื่อจะส่งค่าตัวนี้ไปที่บอร์ด Arduino นะครับ ก็โดยการกำหนดว่าถ้าเรากด button ที่หนึ่งนะครับ button หนึ่งเนี่ย ในกรณีที่เราแตะ touchdown ก็คือแตะนะคือกด กรณีไปที่ button หนึ่งแล้วเราแตะ touchdown เนี่ย จะมีการส่งค่าหมายเลขแปดไปที่บอร์ด Arduino นะครับแต่ถ้าใน button หนึ่งนี้เรา ปล่อยนะคือไม่แตะนะครับจะส่งค่าศูนย์ไปนะครับตรงนี้ให้ดีซึ่งตรงนี้ผมกำหนดไว้ว่าถ้าส่งหมายเลขแปดเนี่ย จะให้บอร์ด Arduino รู้ว่าตอนเนี้ย Moter ตัวนี้จะเป็นการเอาหุ่นยนต์ตัวนี้จะเป็นการเดินหน้านะครับ ต่อมาถ้าเรา button ตัวที่สองนะครับ ถ้า touchdown เหมือนกันจะส่งค่าตัวที่สี่ไปนะครับถ้าปล่อย ก็จะส่งค่าศูนย์ก็หมายความว่า button ตัวนี้จะทำหน้าที่เลี้ยวซ้ายคือหมายเลขสี่เนี่ยเราก็ต้องไปเขียนโปรแกรม ที่บอร์ด Arduino ว่ารับเลขสี่มาให้เลี้ยวซ้ายนะ ถ้าปล่อยศูนย์นะโอเคก็หยุดการหมุนตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จนมาถึงกรณีที่ ตัวล่างสุดนะครับผมขออนุญาตตัวนี้คือหัวใจหลักก็คือ กรณีที่เราส่ง button ห้านะกดแตะที่ button ห้านะครับจะส่ง H ไปตัว H นะฮะ ก็หมายความว่าจะเป็นการส่ง H ก็คือเป็นการเพิ่ม เพิ่มจำนวนพันนะครับเพิ่มจำนวนพันให้ Moter นะครับเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้ากด button หกก็คือจะส่ง L นะครับก็คือทำให้ Moter นี่ช้าลงนะครับ อันนี้ก็คือตัวกลับซึ่งซึ่งจะพูดอีกครั้งหนึ่งในหัวข้อของการเขียนโปรแกรม App Inventor นะครับ ตอนนี้มาดูเรื่องของการเขียนโปรแกรม Arduino นะครับ เพื่อจะรองรับกับตัวนี้สังเกตนะครับ ไอ้บอร์ดชุดแรกนั้นจะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของ อาการใช้ค่าของ พอร์ตรับค่าของบลูทูธนะครับ ส่วนตัวบรรทัดต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดนะครับขาของ Moter นะครับว่า ไอ เอ็น หนึ่ง นะเท่ากับขาสามนะครับที่เรากำหนดไว้ที่เราต่อขาสาม Moter ตัวที่หนึ่งนั้นเราจะต่อขาสามกับขาห้า Moter ตัวที่สองนะครับเราจะต่อขาหกกับขาเก้า ส่วน พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับผมกำหนดไว้ที่สองห้าก่อน แต่ถ้าบางท่านสามารถจะกำหนดตัวนี้เป็นที่สามสิบหมายความว่า Moter จะพอเริ่มวงจรเริ่มทำงานปั๊บก็จะหมุนช้านะครับแต่ตัวนี้ผมกำหนดไว้ที่สองห้าพอเริ่มทำงานปั๊บหุ่นยนต์ตัวนี้จะหมุนจะเดินได้เร็วขึ้นนะครับจะหมุนรอบเร็วขึ้น อยู่ที่การกำหนดแล้วเราก็ไปกำหนดกันที่ speed อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนจะเขียนโปรแกรมในการเปลี่ยนสัญญาณพันนี้อีกทีหนึ่งในในบทท้ายๆนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่เอาไว้ กำหนดขา เพื่อที่จะส่งค่าตัวนี้ไปที่ Moter ทั้งสองตัวนะครับ เอาต่อมาตรงนี้จะเป็นชุดการอ่านค่า จาก มือถือที่ส่งค่ามานะ ส่งค่ามาที่บอร์ด Arduino นะครับ สมมติว่าเวลาอ่านค่ามาที่ in byte นะครับหมายความว่าจะได้รับค่ามาแล้วนะครับที่คำสั่ง in byte คือส่งค่าจากมือถือมาถ้ามือถือเรากดเลขแปด นะครับ ตัวนี้ Moter ก็จะหมุนไปทางหนึ่งสังเกตดูนะครับที่ตัวนี้ ศูนย์ตัวนี้ก็คือเหมือนกับ ground นะครับ Moter ต้องมีสองสายสายหนึ่งเป็นสาย ground อีกสายเป็นสายไฟนะครับตัวสายไฟตรงนี้เรากำหนดเป็นสัญญาณพันคือ พี ดับเบิลยู เอ็ม เห็นไหมครับ ถ้าเราป้อน พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเนี้ย เป็นตัวเลขได้ไหมได้ครับ เราสามารถใส่ตรงนี้เป็นเลขสามสิบ Moter ก็จะหมุนช้าลงนะครับแต่ว่าต้องสัมพันธ์กันระหว่าง Moter A กับ Moter B นะครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง ต้องสัมพันธ์กันนะครับคราวนี้ Moter ต้องหมุนสัมพันธ์กันเมื่อสัมพันธ์กันปั๊บความเร็วรอบของ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ต้องเท่ากันเพราะนั้นตอนนี้ที่ผมกำหนดไว้ตอนแรกก็คือสองห้าห้านะครับก็สองตัวก็จะมีความเร็วหมุนได้เต็มที่นะครับ ต่อมาถ้าเกิดเราส่งกดหมายเลขสองนะครับเจ้า Moter ตัวนี้ก็จะมีการหมุนกลับด้านกันเห็นไหมครับเจ้า ไอ เอ็น หนึ่ง นะครับก็จะหมุน ไปทางหนึ่งนะครับ ไอ เอ็น สอง ก็จะหมุนไปทางหนึ่งนะครับ อ้าวแหละคราวนี้มาดูกรณีอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยนะครับจำได้ไหมครับที่ผมปล่อยถ้าเป็นศูนย์นะครับว่าเราปล่อยทัดอ่าทัดอัพก็คือปล่อยทัดดาวคือปล่อยนะฮะ พอเราปล่อยปั๊บขึ้นมาเนี่ยจะส่งค่าศูนย์มาสังเกตดูค่าศูนย์ค่าศูนย์ตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่กำหนดให้ขา ไอ เอ็น หนึ่ง ไอ เอ็น สอง นั้นมีค่าเป็น low หมดเลยนะครับก็เป็นศูนย์หมดเลยก็จะทำให้ Moter ไม่ไม่หมุนนะครับ อ่านี่ไงครับ คือตัวนี้นะครับ เมื่อเมื่อไหร่ที่ Moter ตัวนี้ ได้ H ออกมาเห็นไหมครับ โปรแกรมนี้ได้ H ออกมาพอได้ค่า H ออกมาปั๊บเนี่ย มันจะมีหน้าที่ เพิ่มฮะ เพิ่มไปทีละ สิบห้าทำไมใช้ สิบห้า ครับ เมื่อไหร่ที่ท่านเอา สองห้าห้า หารด้วย สิบห้า จะลงตัวพอดีเลยนะครับ คราวนี้มันก็จะมาตามการเช็คก่อนว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม นั้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สองห้าห้า ไหม ถ้ามากกว่าก็ให้คงที่ไว้ที่ สองห้าห้า แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ กดเป็น L ขึ้นมานะครับ ก็จะมาเช็คค่าว่า ทำการลดค่าไปทีละ สิบห้า นะครับ ลดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เพราะนั้น พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็จะมีค่าลดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ส่งค่าไปเรื่อยๆ เพราะนั้นนี่ก็คือการกำหนดค่าของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ครับ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของการเอาไปทดสอบแล้วครับ
แล้วครับเราจะมาทดลองวงจรกันนะครับถึงว่าเราจะเดินหน้า ครับ ตัวหลังก็เลขสองนะครับ เลี้ยวซ้าย เดินหน้านะครับเลี้ยวขวา เดินหน้า ถอยหลังนะครับ ตอนนี้ต้องการลดสปีดลงนะครับ แล้วก็เดินหน้า จะช้าลงเห็นไหมฮะ คราวนี้ถอยหลัง นะครับถ้าต้องการเพิ่มความเร็ว เรากดเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็เร่ง นะครับจะเร็วขึ้น ครับก็ถามหวังว่าโครงงานนี้คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจและสามารถนำไปพัฒนาได้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ